สวัสดีครับทุกคนนี่นะครับเราจะมาทำการนะครับสุ่มนะครับกล่อง Bunny Chest นะครับใน map Toilet Tower Defense นะครับจำนวนกล่อง 54 กล่องนะครับไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือจะรอดหรือว่าจะได้ตัวดีๆอย่างเช่นตัวนี้หรือเปล่าเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มไปเลยแล้วกัน เอาล่ะนี้ขอเปิดประเดิมด้วยการเปิด10 กล่อง อ้าวไม่มีพื้นที่ นี่เรามาเปิดตรงไข่ตรงนี้เลยแล้วกัน เปิดเลย ปั๊บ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  โอ้โห legend ว่ะ โอ้โห legend ว่ะ มา ขอเปิดสัก ทีละกล่อง ปุ๊บ ปุ๊บ legend โอ้โหตัวธรรมดา10 กล่องไปเลย ล้อมรอบตัว ปั๊บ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 โอ้ย โอ้โห legend 3ตัว อาจจะต้องไปเปิด luck นะครับ ขออนุญาตเปิด luck หน่อย เพิ่มดวงเพิ่มดวง อยู่ไหนเนอะยังไง เอาละเพิ่มดวงกันหน่อย อีกสัก10ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ อันนี้คือเพิ่มดวงแล้วใช่ไหม epic ล้วนเลยนะเนี่ย อะไรอีกสัก10อุ้ย อุ้ย legend มา3 1 2 3 6เดี๋ยวเรา ทำการ เปิดอีก10เฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห ทุกคน God มาพร้อมกับ mythic เลยฮะอันนี้ โอ้โห54 ฟองมีอยู่จริงฮะเมิร์ดบันนี่นะเมสบันนี่นี่ แล้วก็เหลืออีก2 ฟองพอดีนะครับเราเปิดเลย ปิ๊บปิ๊บโอเค อันนี้ดวงลงมาจริงๆฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ในสุด นะครับ เราก็ได้ตัว God นี่เมสบันนี่มานะตัว God นี้เลย God น้องกระต่ายไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า อ่าฮ่า54 กล่องมีอยู่จริงฮะอันนี้ โอ้ โคตรโหดโคตรอันตรายโคตรตึง โอเคครับก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับเจอกัน